พี่นิดสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงสบายดี
โอ้พี่นิด สบายดีจ้ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะพี่นิดเนาะ มีเมนูให้เลือกเยอะมากๆพี่มีหลายภาษามากเลยอะแสดงว่ามีคนจีนมากินด้วยเหรอ
คนจีนเยอะเนาะ
เอาละฮะคนจีนมากินเยอะนะสำหรับร้านพี่นิดนะครับผม แวะมาที่ตลาดนินจา ของพี่นิดก็ไม่ควรพลาดนะฮะเป็นร้านยำสดนะครับซึ่งมีหลากหลายเมนูเลย ผมให้ดูเมนูคร่าวๆนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของที่ร้านนะครับ ของพี่เนี่ยเขาจะใช้กุ้งแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยค่อนข้างสดนะ กับหอยแครงนะครับ รวมถึงยำไข่ต่างๆนะครับผมแล้วก็แซลมอนก็มีนะฮะ ส่วนทางด้านนู้นก็คือแฟนพี่นิดจะยำเขาเรียกว่าอะไรนะยำแหนมคุก นะฮะ มาดูร้านพี่นิดก็จะ ว่องไวนิดนึง แล้วก็พี่นิดจะเป็นคนที่ จำเมนูค่อนข้างแม่นนะครับผม ออเดอร์ค่อนข้างผิดน้อยมาก พี่นิดยังขายที่ตลาดบางทรายอยู่ไหม
ขายอยู่จ้า
ยังขายอยู่นะโอเค นึกว่าพี่นิดจะจำกันไม่ได้แล้ว <laughs> แต่พี่นิดผอมลงเยอะเลยนะพี่ไปทำอะไรมา
จำได้จำได้ ก็ช่วงนี้ขายเงียบก็มีเวลาไปเล่นโยคะ
อ๋อเล่นโยคะอ๋อโอเคเล่นโยคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ กลับมาดูยำกันฮะอันนี้ก็มีถึงแมงดาเลยนะที่ร้านก็จะมีแมงดาด้วยแล้วก็มีพวก อันนี้ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มนะครับปูอัดไส้กรอกต่างๆมีหมดนะฮะ
ก็ต่อด้วยเส้นก็
อยู่ภายในโดมเหมือนกันนะครับติดกันกับ โซนกลางๆหน่อย สำหรับร้านพินิจแต่ลองเดินหาได้ครับป้ายหาไม่ยากครับ แต่ก่อนพินิจจะอยู่ในโซนที่เป็นโซน ทางเดินทางเดียวกับทางทิติพิสุนะครับ แล้วก็ย้ายมาขยายให้มีโซนนั่งทานได้ตอนนี้ยังมีโซนนั่งทานเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับพี่สบายดีเนาะ เหมือนเดิมยำแหนมคุกก็เป็นอีกเมนูหนึ่งของร้านพินิจที่ น่าลองครับเพราะว่ายำแบบสดๆอันนี้เขาเรียกว่าพริกแห้งคั่วใช่ไหมพี่ ออกแนวพริกเผาเนาะ นี่ให้ดูนะฮะเมนูของยำแหนมคลุก
ขาว
เรียกว่ามาร้านเดียวก็คือได้ครบนะครับ
ขาวให้ป้าหน่อยลูก อะไรนะเห็ดขาว
เด็กๆโตหมดแล้วอ่ะ ผมไม่ได้มาสวัสดีค่ะผมไม่ได้มาจนเด็กๆโตหมดแล้วอ่ะ
สาวพี่จะจบปริญญาตรีแล้วนะ
จะจบปริญญาตรีแล้วใช่ไหมแล้วก็คนเล็กก็คือ
หน่อยพี่จะ
เอาคนเล็กสวัสดีครับ ไม่เล็กแล้วนะ <laughs> จากที่ขายน้ำส้มอยู่ เป็นหลานอ๋อนะฮะ ก็ถือว่าผมก็หายไปนานจนเด็กๆโตขึ้นมาเหมือนกันนะ <laughs> นี่โอ้ขออนุญาตดูหน่อยนะฮะนี่ก็คือเมนูนี้เท่าไหร่นะพี่50 บาทนะฮะยำแหนมคลุก
ของลูกค้าหนู
โอเคมาดูโซนทางยำของทางพี่นิดนะฮะ ก็จุดนี้จะเป็นจุดที่รับออเดอร์สินค้าแล้วก็ เช็คเงินนะครับ
แก้วไม่กุ้งเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเมนูยำเส้นแก้ว นะครับอย่างเมนูที่เป็น ยำแหนมสดเมื่อกี้พี่ก็บอกไปแล้วเนาะ50 บาท ยำมะม่วงปลากรอบยำไข่เยี่ยวม้าสมมติจะเริ่มต้นด้วย50 บาท40 บาท50 บาทนะฮะ
กับยำสามไข่
มาดูเมนูยำวุ้นเส้นกับยำสามไข่กันนะครับผม
220 ตุ๊กแมวมะเขือเทศเนาะ
มาด้วยความที่
เอาไปเถอะ
ซื้อขายกันมานานนะครับ
จ้า
ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่แม่ค้าในตลาดก็มาฝากท้องเหมือนกัน
ไม่ใช่ได้ไปไม่ใช่หรอกครั้งที่แล้วอ่ะ ไม่ได้ไปค่ะ หลานเขาเปิด หลานชายหาซื้อ น้ำส้มไงปกติก็จะไปซื้อน้ำส้มตลอด
พี่เอายำสามไข่
ที่นี่เขาเปิดไงป้าตุ๊ก
ขายกล่องใหญ่ไหมพี่ กล่องใหญ่ไหม
สามไข่กล่องนี้ค่ะ
มันมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีค่ะ5ไข่ค่ะ แล้วก็มีใหญ่กว่านี้500ค่ะ
ห้าไข่กี่บาท ห้าไข่กี่บาท
200จ้ะ
เอาห้าไข่
ยำ5ไข่200 บาทนะครับ
น้ำยำอะไรหนูปลาร้าและซีฟู้ด หนูเอาน้ำยำอะไร ยำไม่แยก5ไข่ปลาร้าให้แม่กล่องนึงลูก
อันนี้ยำอะไรพี่
อันนี้ 3ไข่
อ๋ อ3ไข่นะ จะมีไข่แมงดาไข่ปูแล้วก็เรียกไข่ปลา
ไข่ปลาเรียวเซียว
เรียวเซียวเนาะ เอาจริงทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยเขาเรียกไข่ปลาอะไรกันแน่บางที่เขาเรียกไม่ได้เรียกเรียวเซียวนะ
เรื่องอะไรริวกิวใช่ไหม
ใช่ริวกิว
ริวกิวซื้อไม่ไหวหรอกหนูริวกิวมันของเมืองนอกอันนี้ของเมืองไทย
ของเมืองนอกใช่ไหม เรียวเซียวคือของเมืองไทย
บ้านเราเรียวเซียวไอ้ที่เขาใส่แกงส้มนั่นแหละ
โอเค อ๋อที่ใส่แบบเดียวกันที่ใส่แกงส้มนะครับ
ใช่ ริวกิวเอาตังค์ที่ไหนซื้ออะหนู
เมื่อกี้ก็คือไข่หมึกนะไข่หมึกลงไป
แค่นี้ก็โลละเป็นพันแล้ว
เป็นพันแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่คือยำห้าไข่ใช่ไหม
ใช่ต้มนั่นเหลือแค่6 ขีดนะเนี่ย
ต้มแล้วเหลือ6 ขีดจาก1 กิโลนะ
ใช่มันก็ต้อง
โอเคงั้นก็ให้สบายใจได้และเข้าใจในทางที่ถูกก็คือไข่ปลาเรียวเซียวนะครับผมเป็นไข่ปลาของไทยเราที่ใส่แบบเดียวกับพวกแกงส้ม
ใช่ เรียวกิวมันไข่นอกเราไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> ทำเป็นเล่นไปขนาดแซลมอนเป็นปลานอกยังมีตังค์ซื้อเลย
เรียวกิวมันแพงกว่านี้
<laughs> ยำ5ไข่แค่200 บาทนะครับเมื่อกี้พี่นิดเขาแจ้งกับลูกค้าไปแล้วเรียบร้อย ถ้าใหญ่กว่านั้นเขาเรียกว่าทั้งหมดเนาะ
เหลารวม500
เหลารวม500 บาท
ขนาดนี้เหรอ
ซึ่งเหลารวมก็คิดว่าน่าจะรวมทุกอย่างในนี้เลย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะ500 บาท ได้แทบทุกเมนูนะครับผม อันนี้คือต้มเอาไว้เพื่อรอยำ
ใช่
อ๋อโอเคเพื่อความรวดเร็วนะฮะ
ใช่ไม่งั้นมันจะสุกช้าไงเนาะลูกค้ารอ
จริงครับ
เพราะว่าไหนจะ Grab ไหนจะ LINE MAN ไหนจะ Shopee หน้าร้านหลังร้าน
เปิดแก๊ปที่ทั้งที่นี่แล้วก็ที่บางทราย
บางสายไม่รับ
บางทรายไม่เปิดนะโอเค
แล้วมันมีลูกค้าหน้าร้านแล้วลูกค้านั่งกินไงมันมีปัญหา
ลูกค้าออเดอร์ผ่านแก๊ปได้นะครับ ที่ตลาดนินจาเนี่ย
คุณโยทานที่ร้านนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จะเปิดที่ให้รับแก๊ปด้วย
โต๊ะเหล็กนะคะ ของข้าวโพดเพิ่ม
โอ้เห็นหมูสับนะฮะเป็นกองเลย
มะม่วงปลากรอบ
ยำมะม่วงปลากรอบ40 บาทเนาะ แล้วคำว่าเริ่มต้นที่40 บาทคือเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ ราคาต่ำสุดของที่ร้านนะครับ อ่ะเมนูยำหอยนางรมนะครับ พอจะถามว่าที่ร้านนี้เมนูอะไรออกดี บอกไม่ได้จริงๆฮะเนี่ยร้านนี้ออกทุกเมนูเลยครับ
น้องคนรักหอมเจียวด้วยลูก
โอเค อันนี้เป็นยำหอยนางรม
หอมเจียวหอมเจียวราด ข้างบน เทไปเลยเทไปเลย
อันนี้เมนูอะไรพี่
สามไข่เหรอ
อ๋อสามไข่โอเค
ปลาทะเลตอน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา อีกประมาณ7 นาทีทุ่มหนึ่ง คนเยอะมากเลย อันนี้ไปคลุกเอานิดเดียวเนาะพี่เนาะ ขออนุญาต เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมแวะเวียนมาชิมนะครับร้านพี่นิดนะครับแล้วก็ร้าน พี่ตีกับพี่สุนะครับที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณพี่นิดมากครับสวัสดีครับ